สวัสดีครับ วันนี้เลยพามา ชม แปลงที่จะมีการ ปลูก ต้นโอ๊กนะครับ เราที่นี้เรา จะมีการปลูกต้นไม้ เพื่อสร้างคาร์บอนเครดิตนะครับ แต่ก่อนที่นี้เป็น แปลงที่ มีการปลูกมะพร้าว ตามที่ได้ถ่ายไปไว้แล้วนะครับในวันก่อน แล้วก็ตอนนี้ มะพร้าวทั้งหลายที่เราได้เห็นสูงๆนะครับเป็นแปลงที่ติดต่อกันตรงนี้ เราได้ล้มมะพร้าวออกหมดแล้วก็ทำเป็น แปลงคาร์บอนเครดิตนะครับ ดูว่า เมื่อไถพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำให้สถานที่เนี้ย ดู เป็นระเบียบแล้วก็สวย มากครับสำหรับการปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อจะ นำมา ในการปลูกต้นไม้ที่สำคัญก็คือ มีการวางแผนโดยการ วางท่อเพื่อจะให้น้ำนะครับ วางท่อเพื่อจะให้น้ำ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราเห็นนี่คืออย่างนี้ก็คือ ฟางข้าว นี่คือ เป็นไม้ไผ่นะครับนี่เป็นไม้ไผ่ที่เป็นไม้พี่เลี้ยง ที่เอามาปักอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะมีการวาง ท่อ ที่สวยงาม ท่อเมนนะครับท่อเมน ที่นี้ก็เป็นท่อขนาดใหญ่นะครับ20คือเป็นท่อขนาดใหญ่เนี่ยเป็นท่อเมนแล้วก็ เพื่อ ช่วยในการระบายน้ำนะครับ มาดูว่า ได้นำเอาต้นไม้ มาปลูกแล้วตอนนี้มีการลงแปลงแล้วนะครับ มีการลงแปลงแล้วจะได้ ต้นไม้ที่ ในจินตนาการที่เรา จะนำมาปลูกที่นี้ ครับ ตรงนี้จะให้เห็นว่า นี่รอยต่อของที่จะมีท่อนี่มาต่อไปนะครับเพื่อเป็นท่อเมนนะครับท่อเมนนี่นะครับ ครับการต่อเพื่อจะให้ มีการให้น้ำนะครับ ก็มีการจัดระบบ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ครับต้นไม้ ในความใฝ่ฝันว่า เราจะนำต้นไม้ต้นนี้มา เพื่อสร้างคาร์บอนเครดิตครับคาร์บอนเครดิต ในสถานที่แห่งนี้แปลงนี้40กว่าไร่นะครับแปลงนี้40กว่าไร่ ได้ลงต้นไม้แล้วต้นไม้ลงไปแล้ว แล้วก็จะต้องมีไม้พี่เลี้ยงมาค้ำไว้นะครับ ให้ท่านได้ชมว่า นี่ครับ มีการ ได้ลงต้นไม้แล้วตอนนี้ ก็ เป็นต้นไม้ที่สวยงาม ต้นไม้ อากาศดีด้วย มีฝนตกนิดหน่อยนะครับ วันนี้ ดูต้นไม้ต้น ดูความงามของต้นไม้นะครับที่ สวยงามมากครับ สวยงามมาก เป็นแปลงที่มีความใหญ่มีความ ยาวมากนะครับ40 ไร่ แปลงนี้คาดว่า เมื่อได้มีการปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแปลงที่สวยงาม เป็นประตูสู่ปากใต้ ที่เราก็จะได้ มี ต้นไม้และก็มีการ แปลงที่สาธิตการสร้างคาร์บอนเครดิตนะครับที่นี่ เราจึงได้คัดเลือกต้นไม้พันธุ์ดีครับ พันธุ์ดี ซึ่งมีมาตรฐาน สามารถที่จะ เก็บ คาร์บอน หรือว่าสร้างคาร์บอนเครดิตได้ถึงไร่ละ42ตันนะครับ40ตัน42ตันคาร์บอนเครดิตนะครับ การปลูก หรือว่าการสร้างแปลงจึงจำเป็นต้องอาศัยความพร้อม ในการ เตรียมที่จะ พัฒนา สถานที่นี้ให้เหมาะ